องค์ราชบุตรแก้วฟ้าเป็นนายทัพ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง จากท้องเรื่อง สุดแค้นแสนรัก รวมดาวริเกกรุงเก่า ให้พี่น้องได้ชมกันในรอบกลางวันเข้ามาชมกันแล้ว
ไป
กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับพี่น้อง ชื่นชอบศิลปินท่านใด จะมีรางวัลมอบให้ทักหาส่วนตัวได้เลยนะครับพี่น้อง
มึงขี่อะไรเนี่ย
เขาขี่ม้ากูขี่หมู
มึงขี่หมูกูขี่ปู
คนบ้าอะไรขี่ปู
ชมการไร่รำระบำมาจากพระเอก
เชื่อ
เอธงชัยไหมทอง
ให้ตัวสวยๆค่ะลำ
พระเอกโรตีออนไลน์ครับพี่น้อง
เชื่อ
นี่
เฮ้ย
พร้อมด้วย พระเอกพรรลภ
เขาหมุนกันสามคนพอ
มยุราเพชรรุ่ง
ให้เขาลำสวยๆไป
ให้สามคนเขาขี่ก่อนเดี๋ยวเราขี่ปิดท้าย
ปิดท้ายปิดท้าย
เชื่อ เฮ้ย
นี่คือสามทหารเสือ
ถูกต้อง แต่สามทหารเสือช่วงนี้จะดูแลรูปร่างจะท้วมไปหน่อย
พันสองร้อยเจ็ดท่าน
เชื่อ
ที่เข้ามาชมไลฟ์สดตอนนี้นะครับ
เฮ้เฮ้
ท่านที่เพิ่งเข้ามา ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับศิลปิน รวมดาวริเกกรุงเก่าครับพี่น้อง
คนกลางเนี่ยสุดยอด
เหตุการณ์ในท้องเรื่องสุดแค้นแสนรักจะเป็นไปอย่างไร
ให้มันลำสวยๆไป
ฟังการแรงทีมงานพิพาทบุญชูลูกสร้อยทอง พร้อมด้วยระบบเสียงสตาร์ไรแอนด์ซาว
เชื่อ เชื่อ เฮ้ย ไม่ต้องเกี่ยว เฮ้ย
ไปเพื่อน
เขาไปแล้ว
มึงไปเลยเดี๋ยวกูปิดท้าย
ไอ้แมนวนไอ้แมนวน
ฮะ
วนขี่ปูให้แม่เขาดูหน่อย
โอ้ เดี๋ยวเจ้ามาแล้ว
เอาเจ้ามาแล้วพงมาแล้ว
ไปกู
ชมจากพระเอกศรรามบ้างครับพี่น้อง
สวย เขาดูสวยทั้งนั้นเลยกูดูเขอะไงก็ไม่รู้
ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ยังให้ความรัก ด้วยความเป็นห่วงคิดถึง พระเอกผู้นำทีมงานของริเกศรรามน้ำเพชร วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมแสดงกับลิเกรวมดาว ลิเกกรุงเก่า พี่น้องจะมีรางวัลมอบให้กับพระเอกศรราม ก็ทักไปที่เพจศรรามครับ หรือว่านางเอกในตาสลีนะครับนางเอกน้องปอยและศิลปินทุกๆท่านนะครับที่มาแสดงสำหรับในวันนี้
นี่แค่พระองค์ซอยเท้าเล็กๆน้อยๆนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวดูอีกท่าหนึ่ง เชอะ
สำหรับช่วงนี้โควิดก็กำลังระบาดหนักครับพี่น้อง ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมสวมใส่แมสนะครับเจลล้างมือกันบ่อยๆก็ดูแล สุขภาพของท่านกันด้วยนะครับ เอ้ยจับ
โอ้ย
เฮ้ย
เป็นกูทำไม่ได้เนี่ย เวียนหัว
เมื่อก่อนผมเคยหมุนแล้วสามสิบแปดตลบ
โอ้
นี่ครับ
หมุนท่านี้
นอนหมุนไป
ถ้าม้าคอหักนะครับน้องรถเบนซ์ก็ติดตามอยู่ครับท่านี้
เดี๋ยวบ้าคนไหนจะหมุน เชอะ
เอ้ยจับ
ชุด
เฮ้ย
นึกถึงนี่เลยอ่ะ
ได้อะไร
ส้มหยุด
เดี๋ยวตลกลองเต้นท่าศรรามนี่หน่อยดิหมาคอหักลองหมุนมั่งหน่อยดิ
ลำไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหน้าทิ่ม
เอ๊ะ
น้องแมนเคยหมุนอย่างพระเอกศรรามแล้ว วันนั้นไปหมุนที่รังสิต
ทำไมอ่ะ
หมุนจะตกเวทีเลย เฮ้ย เชื่อ
ฟังการเพลงทีมงานพิพาทบุญชูลูกสร้อยทอง ระบบเสียงของสตาร์ไรแอนด์ซาวครับพี่น้อง
เธอเสด็จพระเจ้าค่ะ เธอเสด็จ
เหตุการณ์ในท้องเรื่องสุด
เดี๋ยวเสด็จไหมอ่ะไป
ไป
แค้นแสนรักจะเป็นไปอย่างไรนะครับ